สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านของวรดานะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ อังคารที่สิบห้านะคะ อังคารที่สิบห้า ดินฟ้าอากาศก็อึมครึมฝนตกทั้งคืนเลยนะวันนี้นะคะ วันนี้ แต่วรดาก็มีความมุ่งมั่นที่จะไปตลาดนะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเราและดำรงชีวิตประจำวันของทุกๆวันนะคะ เมื่อฝนตกก็เปิดหน้าร้านไม่ค่อยได้นะคะ แต่เราก็ยินดีที่จะไปนะคะ อันนี้คือบ้านวรดานะคะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวกำลังปิดรั้ว ปิดประตูรั้ว เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ บ้านวรดากับตลาดก็จะอยู่ประมาณสองกิโลเมตรนะคะโอ้ยสองกิโลค่ะสองกิโลนะคะ เคยวัดแต่ภาพเป็นเมตรเลยพูดเมตร <laughs> นี่ค่ะวรดาก็ออกจากซอยมานิดหน่อยนะคะ ผ่านบ้านนะคะ อันนี้คือบ้านน้องชายฝั่งซ้ายนะคะอุดิเซอร์วิสนะคะวรดาก็เริ่มออกจากบ้านมาแบบนี้แหละค่ะ ทุกๆวันบางวันก็สายกว่านี้นิดนึง แต่ประมาณก็จะเท่านี้นะคะ ออกจากซอยมา เนาะ บ้านเราอยู่ด้านนอกค่ะ แล้วไม่ไม่ได้โกดังปั๊มน้ำมันนะคะ ฝั่งซ้าย แถวนี้บ้านสงบร่มรื่นค่ะ ไม่มี ขี้ขโมยไม่มีขี้ลักนะคะ อยู่กันแบบ บ้านๆนะคะ เดี๋ยวออกมาหน้าซอย ออกมาด้านหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่เลี้ยวขวาเข้าในเมืองนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะเราจะเลี้ยวขวาไปในเมืองนะคะ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฝนมันตกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อากาศฝนยังรินเลยค่ะ แต่วรดาก็มุ่งมั่นที่จะไปตลาดนะคะนี่ค่ะ คนสัญจรไปมาก็ยังไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่ามันยังช้าไอ้มัน มันก็ไม่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงละหกโมงกว่า แต่ว่ามันอากาศแบบนี้เนาะ คนไปคนมาก็ยากนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆมาเนาะ ผ่านร้านค้า ผ่านไฟแดง ไฟแดงที่หนึ่งนะคะ บ้านวรดานะคะ อันนี้ไฟแดงที่หนึ่งนะคะ ผ่านกันจุ๊บนะคะ ผ่านไฟแดงที่หนึ่งนะคะ เราไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น ซี จี นะคะ เอส ซี จี ร้านขายวัสดุก่อสร้างฝั่งซ้ายของวรดานะคะ เอส ซี จี เป็นขายวัสดุอย่างดีหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ปตทนะคะ ปตท ปตท เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะถึง ทางเข้าวัดป่าสุทาวาสนะคะโอเคมีรถวิ่งเร็วกว่าเราเราก็แอบซ้ายนะคะ การขับรถถ้าเราวิ่งช้าเราก็จะอยู่ขวาตลอดไม่ได้เราก็เบียดเบียนไปเบียนมานะคะ ให้คันที่วิ่งเร็วไปนะคะ การขับรถนะ อันนี้ก็มาถึง หน้าศาลากลางจังหวัดสกลนครนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนครเนาะฝั่งขวาตรงข้ามกันนี้เลยนะคะ เป็นวัดป่าสุทาวาสวัดของพระพุทธจารย์มั่นนะคะ หากท่านใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกราบนมัสการท่านนะคะ องค์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสกลนคร แล้วก็ตอนนี้มาถึงทางเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครฝั่งซ้ายนะคะเนี่ยวรดาจอดไฟแดงที่สองอีกนะคะ เพราะบ้านวรดาที่สองที่สามที่สี่ ไฟแดงที่สี่ที่จะถึงทางเลี้ยวตลาดนะคะ อันนี้จอดไฟแดงที่สองนะช่วงนี้มีงานนะคะ ไม่ใช่งานประจำปีหรอกงานโอท็อปลอยๆนะคะเนาะเพราะท่านก็มาจัดเนาะแต่รู้สึกก็ไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าฝนตกเนาะ เห็นไหมคะไปด้านตลาดก็บ่นนะคะว่า โอ้ยไม่ได้ขายของเลย ฝนตกก็ แน่นอนตั้งแต่เราอยู่พื้นที่เราก็ยังไม่ได้ขายเนาะวรดาก็อาศัยเอาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักและเคารพของวรดาอุดหนุนเรื่อยๆนะคะ อุดหนุนมาเรื่อยๆเดี๋ยววรดาก็จะไปเดินเรื่องนะคะ ว่าเจ็บปลายทางเนาะเพราะว่ามีแม่แม่ เอฟ ซี ที่สว ท่านบอกว่าท่านออกบ้านยากนะคะวรดาจะไปทำเรื่องอยู่นะคะ แต่ขอขอขอเวลาหน่อยที่จริงก็ว่าจะไปวันนี้นะคะ แต่ว่าลืมเอา book bank ไปเนาะ เอา book bank ไป วันนี้วรดาก็มาเหมือนปกติ แต่ถ้าหากแม่แม่ท่านไหนที่อยากได้ค่าขนส่งห้าสิบบาทก็คือโอนก่อนเหมือนเดิมนะคะ โอนก่อนนะคะ โอนก่อนเราจะได้ค่าขนส่งเพียงห้าสิบบาท อันนี้เป็นแยกหอนาฬิกานะคะ เรียกว่าประจำเมืองของสกลนครหอนาฬิกาด้านหลังวรดาผ่านมาแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นร้านขายยางอันใหญ่ที่สุดนะคะ ขายดีแล้วก็มีคุณภาพ ฝั่งขวาเป็นสามแยกนาแกไปจังหวัด ธาตุพนมนะคะ จังหวัดธาตุพนมคือเป็นองค์พระธาตุนะคะธาตุพนมนะคะ ไม่ใช่นครพนมนะคะธาตุพนมนะ เลี้ยวไปฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาเนี่ยค่ะแยกนี้แหละ หากท่านได้มาสกลนครก็ถ้าได้ฟัง YouTube ของวรดาแล้วท่านก็จะนำทางไปได้นะคะ ทางไม่ซอกแซกค่ะ ไปวิ่งจืดไปเลย อันนี้ก็มาถึงไฟแดงที่สามนะคะ เรียกว่าไฟแดงกุ้งสีนะคะ กุ้งสีออโต้นะคะ กุ้งสีออโต้อยู่มุมซ้ายนะคะ อยู่มุมซ้ายไทยประกันชีวิตอยู่มุมขวาเลี้ยวเข้าไปจะเป็นบขสเก่าสกลนครนะคะ เป็นบขสเก่าสกลนครนะคะพ่อแม่พี่น้อง วรดาจะจอดไฟแดงอยู่สามที่ สี่ที่แล้วก็ถึงจะเลี้ยวขวาเข้าเทศบาลเมืองสกลนครเป็นที่จอดรถนะคะถ้าวันไหนมีเนื้อที่ว่างวรดาก็จะได้จอดถ้าวันไหนไม่มีเนื้อที่ว่างวรดาก็จะออกมาจอดด้านนอกด้านนอกคือหน้าโรงแรม เอ็ม เจ นะคะฟรีนะคะฟรีเทศบาลท่านก็ฟรีให้ประชาชนนะคะ หน้า เอ็ม เจ ก็ฟรีเทศบาลก็ฟรีนะคะท่านดูแลประชาชนดีมากของชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ถนนเส้นที่วรดาบอกเลี้ยวกรุงศรีนี่ดึงหน้าเก่าออก จะปู หน้าใหม่นะคะเห็นทำเป็นบางสายแล้วอันนี้ก็โอ้ไปยากมากวรดาก็จะไปส่งของในนี้แหละค่ะในที่ติดติดกับบขสเก่าเป็นบริษัทแฟดเอฟเพสนะคะแฟดเอฟเพสบริษัทใหญ่ที่วรดาส่งท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าท่านจะไม่ได้รับสินค้าเรารับผิดชอบทุกอย่างบริษัทดีค่ะดูแล เราจะสามารถตรวจได้เลยนะคะว่าของท่านถึงใครถึงไหนนะคะ ขอให้ท่านให้ที่อยู่ชัดเจนนะคะตรวจได้ถึงไหนถึง ที่นั่นนะคะถึงหน้าบ้านท่านเลยบางทีอาจจะมีพนักงานเอาไปส่งท่านไม่อยู่นะคะท่านก็จะโทรหาเนาะนี่ค่ะตัวนี้มาถึงแยกนะคะฝั่งซ้ายเป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ มุมขวานู้นเป็นคลินิกหมอปริญญาและก็เป็นตลาด อ่าเรียกว่าตลาดโตการค้านะคะ ถัดลงไปอีกจะเป็นตลาดเทศบาลนะคะแต่วรดาจะอยู่ที่ตลาดสมเกียรตินะคะเนี่ยเลี้ยวขวาแล้วนะคะตอนนี้วรดาเริ่มเลี้ยวขวาเข้ามาอยู่ที่สำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ นี่ค่ะ นี่วรดามาแล้วนะคะ นี่ค่ะสวยงามเทศบาลจังหวัดสกลสำนักงานเทศบาลสกลนครของเรานะคะสวยงามนะคะ สวยงามนะคะใหญ่นะคะท่านทำใหม่ยังไม่ถึงสิบปีเลย ค่ะท่านทำใหม่สวยเดี๋ยววรดาจะไปมองดูว่ามีไหมที่จอดรถถ้าไม่มีเราก็ได้ออกไปที่อื่นเนาะเพราะว่า ไม่มี เพราะตอนกลางวันเนี่ย จะไม่มี ที่ถอยออกเนาะถึงได้วนๆมาแถวนอกไม่มีจริงๆค่ะ ต้องได้เลยไปแถว เอ็ม เจ แน่นอนโอ้เต็มเลยนะคะ เต็มเลยที่จอดเต็มเลย แล้วก็มานี่นะคะฝั่งซ้ายนี่เป็นตลาดสมเกียรตินะคะที่วรดาขายของนะคะตลาดสมเกียรตินี่ค่ะ ตลาดสมเกียรติฝั่งซ้ายนะคะฝั่งขวาเป็นโรงแรม เอ็ม เจ เดี๋ยววรดาจะค่อยๆหาที่จอดรถแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีที่จอดเลยเต็มแต่เช้าเลยขนาดมา นี่นะคะเดี๋ยวค่อยๆไปนะคะ เออ เราก็จะไปเรื่อยๆอ่ะไปเลยค่ะท่านใดรีบก็ไปเลยนะคะ ขับรถอย่าใจร้อนนะคะเพราะทุกคนก็มีหน้าที่มีภารกิจก็ค่อยๆไปนะคะดูแลกัน นี่ค่ะมาแล้วมาถึงโรงแรม เอ็ม เจ ตรงนี้นะคะวรดาก็จะเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ฟรีนะคะฟรีจอดทุกวันได้ทั้งวันฟรีนะคะแถวนี้นะคะนี่ค่ะโรงแรม เอ็ม เจ นะคะโรงแรม เอ็ม เจ เนาะ นี่ค่ะป้ายโรงแรม เอ็ม เจ สกลนครนะคะนี่ค่ะ ป้ายนะคะ เอ็ม เจ ท่านเห็นไหมคะ เอ็ม เจ แล้วฝั่งวรดาอยู่ทางโน้นคือตลาดสมเกียรตินะคะท่านผ่านไปผ่านมามาพักโรงแรม เอ็ม เจ ก็ขอเชิญท่านไปแวะร้านวรดาผ้าคามได้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตากราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ